สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่าย
สบายดีพี่น้องมาหามาหลินน้ำหลงน้ำลาน
ผมมาเล่นก็มานั่งปัก <laughs>
มากันนั่งปรับสบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่ตั้งพี่น้อง
มาหลินน้ำหลงน้ำลานนี่แหละ
เขี่ยวหมากตุ้ยตุ้ย พอดีเพิ่นมาก็สิเอาอันหมากให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
จ้า
ก็มีเอื้อยทางเพิ่นแหละ ยูเอสเอ
ดีไม่แห้ง
เนาะซื้อซอย
น้ำลูกน้ำลานจ้าทุให้ดีไม่แห้งลูกลานก็ดี
เดี๋ยวสิเอาหมากให้เพิ่น
มันบริชูมาหาเขา ตัวเองกับบ่หันบ่แห้งแล้วบ่ได้มา เพิ่งเพิ่งเพ่งเพ่ง
ซักไม้กันเถามานี่
เออ สักวันคนเท่ามาบ่เห็นหงเห็นเฮือง ยังเหือ ยังเหือ ไม่ใช่
<laughs> วัด กินกะแลมเลยตื่นมานี่เบิดขนมหาห่อเลยนี่กะแลมอีก มุ้ย
แล้วมันยังเบิดก้อนนั่นนี่ เดี๋ยวคะแนน
เมื่อนี้ก็สิ แจกหมากเนาะพี่น้องแจกหมากคนเฒ่าคนแก่ สิให้คนละซองทง คัดเป็นเงินก็ ถือคนละสิบพันกีบเนาะทงละหาพันพี่น้อง เฮ็ดทงละหาพัน ส่วนน้องบุ้มก็กำลังสระผมเนาะเมื่อนี้มีลูกค้าเขาอีกแล้ว ลูกค้ากับบุคคลอื่นคนไกล คนในบ้านเนาะพี่น้อง เสี่ยวเพื่อนเบากับ <laughs> เมียเสี่ยวเมียเสี่ยวเบากับเมียเบาถาด อาปะ
อ่าถูกเออลูกหลาน มามาหลินน้ำลูกน้ำหลานเพิ่นก็เอาหมากขายหลานก็ดี เที่ยวหมาก จะสุดเด้อให้ลูกให้หลานนั่นอยู่ดีไม่แห้งไอ้จางลูกผู้ขืนเด้อหลานเลย
โดย สาธ
ผู้ได้
ุ
ผู้รักมันไหวผู้ได้แหลนมาปั่นจะเด้อนางเด้อสาธุ
สาธุเนาะเรื่อร่วมทางเอื้อยหั่นแหล้วเนาะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้หมันให้ยืน อืม
ผู้อุดหนุนผู้ซื้อ
อืม
อายุดีไม่แห้งคือการเอื้อยก็ให้
สาธุ
เจริญเจริญ
อายุดีไม่แห้ง นี่เอาไปไง มาถึงให้กู
บอส
มาเอาไปเมียอ่ะ
เอ้าถ้าว่าสิเอาขนมไปใส่ต้น
อันนี้บ่
แม่นนั่นแหละห้องห่อใส่ถุงยางให้
อืมง่ายบ่
มื้ออื่นวันศีลเนาะพี่น้อง
เจ้าพ่อกับคนถิ่นมาหาเออ
เตรียมเฮ็ดทำบุญ
เสียต้นถึงมาแข่งจะต้นแน่ให้
อันแม่ใหญ่พันแม่ใหญ่สู้เด้อเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
เขาเอื้อยนวลเด้อเอื้อยโทเด้อเนาะเขียวหมากเนาะ
อืม ไปใส่ต้น
จากภายนอกสิไปส่งข่าวเขาจะเอาให้มาหับเอาหรือว่าเฮาสิไปเองเนาะ เบิ่งเบิ่ง
เอามาเอาซองยามากับกระไพ
สิพาป้าเมาไปเปลี่ยนเกิบพี่น้องบาทนี้ สิเข้าเมืองป้า เอาหมากนี่
สบายดีพี่น้อง มาซื้ออันนมซื้ออันขนมให้หลาน
เอาให้ป้ากับสองธง
ขอบใจหลายๆห่างให้มีเด้อให้ลุงเรื่องเมื่อหนาเมื่อใน
โดยสาธุ
เออ มีแต่โชคแต่ละ
ไปซื้อเกิบ <laughs> มื้อนะ ก็เอาธงยางให้สวมแล้วสวมแวบสวมแวบพอดี <laughs> บัดมาบ่สวมธงยางแล้วเอาข่าวว่ามันหัดสนหนอง ใส่บ่ม่วนว่าซั่นก็เลยให้อัน สาวแพงพาไปเปลี่ยนอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ้าเอื้อยแต่ละคนนี่ไปแต่อยากอัน ไปแต่อยากอันไปแต่อยากหายไปแต่อยากขา <laughs> ไปแต่อยากขาถิ่ม เอื้อยบุโกกะเจ็บแขนก็แลนมาบัดเอื้อยบุนี่บัดเกิบ บ่พอดีก็ให้ไปเปลี่ยนพาไปเปลี่ยน
แล้วกูจะไปตัดผมปักสองเลยวะ
บ่มิงมา
เออดูชีวิตตัดผมบ่
เล่นน้ำนองบูมอีกแล้วเนาะพี่น้อง
บ่นะ
เพิ่นมาคู่มือดอกเขาไม่ประมันเพิ่นยัง <laughs> อันนี้ก็สิไปหยังอันนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องว่าจะไปตัดผมปักซองอยู่บ้านเฮามีร้านตัดผม
อันอันนี้ก็มาคุ้มแต่ให้ร้านพาไปหาหมอ
<laughs> ว่ากระเซ้าดีแล้วนะ
เศร้าบ่
เออแค่นี้ก้มลง
ไข้เนี่ยบ่
ก้มลงบ่ได้เป็นวิงเป็นเวียนนะ
อืมตะกี้ละบ่าวเพิ่นเป็นวูพี่น้องเป็นวิ่งเป็นเวียน เขาสั่นเขาเจ้าสิเฮียนมาให้ยังหมอ
แม่นนั่นแหล้ว
เฮียนมาปัวคน จน จนมันใส่การบ่ได้อลีคนน่ะมันจังตาย <laughs> จนหมอปัวบ่ได้
บัดไอ้ แม่นั่งหนูผัด หัวใจเต้นไวก็บ่ดีอีกของข้อยผัดเต้นช้า
อืม เต้นช้าก็บ่ดีเต้นไวก็บ่ดี
โอ้ไปตาหัวพี่น้อง
เขาก็เอาต้องปกติ
เกิดเป็นอุปสรรค
เลือดคือกันและเลือดลายก็บ่ดี
ไป
อีหยังบ่คือย่างไปกลับมานะไม่ใหญ่เหมือนนะ
อ่าเกิดเป็นอุปสรรคพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยเกิดเป็นอุปสรรคนี่มันบอกเขากับ
สิพาไปเปลี่ยนเกิบจะว่าแต่ละคนนะปุ้ยว่ะ
สบายดีเกิดนี่
<laughs>
แล้วสันว่าคือว่าสบายดีเกิด
ไปซื้ออยู่ใช่นะ
ปากซอง
ของไผ่นะ
ของป้านี่แหละ
บุพอดีตีน
มันน้อย
ป้าดำเลือก
แล้วมันเป็นอะไรบุพอดีตีน
เว้ยป้าว่าเบอร์สามสิบแปดเด้อไปป้าสามสิบเจ็ดให้ป้า
แล้วมาเหตุผลที่อันนั้นน่ะบ่จื้อห้าน
โอ้ย
<laughs> สาวแพงมาจื้อ
ไม่รู้ว่าร้านไหนเนี่ยไม่รู้เลย
<laughs>
นายใส่บ่ได้ต้อง
จะให้ฉันไปฉันจะไปยังไงเนี่ย
สาวแพงน่ะจื้อเบิดห้านได้กะ
ไปเห็นแล้วอัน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 ท่านส่งต้น จะส่งให้เพิ่นนะ จะมีตรงงาม
บ่ได้บ่ได้ส่งห้านบ่ได้ส่งห้านให้เบิ่งส่งแต่อันยี่ห้อส่ง
ไปจะพาไปซื้อแน่
ตัวละห้าร้อยมีตัวงามๆเนาะ
โตโตละห้าร้อยนะเฮาซื้ออยู่อันในตลาดหกร้อยปลายเด้อ
หกร้อยเจ็ดร้อยได้ขนมมาทางนี้อันนั้นงามงามงามลูกเจ้า
ป้าเมานะเพิ่นว่าส่งยีนนะ
อุ้ยมีโต้หักป่าเอ้ย
คันราคาสามร้อยนะใส่บ่ม่วนเพิ่นน่ะคันห้าร้อยหกร้อยแล้วมันม่วน
มันใส่บ่เฮิงอันนั้นน่ะ
หืม
สามร้อยนะมันสีลอกถลอกเปลือกก็แหละ
วันนี้บ่มีลอก
นี่อันนี้นี่หาปีแล้วนี่
โอ้ยคักกว่านี้เนาะแพ้มันอยากเป็นลื่นๆแบบ
แค่มันจะงาม
อ้าวมันเก่าแล้วก็เบิ่งอายุใส่งานหาปีเนี่ยกว่า
<laughs>
ยาย
น่ะตัวหาร้อยนะ
ยาย ทำไมคุณไม่แปรงฟัน
อ่ะอีหลีติ
นั่นแหละอีแพงให้ไปหาหมออยู่
ไปด่วนนะยายหมอตายคือตัวที่ปากน่ะ
สวยที่ว่า ฟัง
เน่าแล้ว ไม่ไหว
ที่ว่าป้า ที่ว่าป้าว่าเพราะว่า ดังมึงน่ะ
ไปหาหมอยังดี
ดังมึงน่ะนางเอ้ยว่าซะมึงอย่าว่าอีหยังมึงก็มินเบิดพุ่นน่ะ
บุแม่นป้าบุแป้งเนี่ยป้าแป้งกับมานี่ หักท้องนะมันสิแตกตายเลยนี่มากินนะ
ปากเนาะ
น่ะแล้วมือไปห้องหมอน่ะ
มากินอีโน่บางใดนี่
ป้าเมาเขาไปหาหมอนะเอื้อยปากเจ้าน่ะเน่าน่ะ
ปรึกษาหมอเนาะใส่ยายังดี
เออไปปรึกษาหมอนะวะบ่บ่บ่ว่าซะ
อ้าวหมอน่ะ หมอน่ะสิเป็นหมอฟันหรือหมอยังบัด
ให้เขา เข้ากับคุยดีดอนกันหนวดคุยดีดอนลงไปล้างลำใจ
ตัวตัวให้ป้าตายบ่ได้ผัวผู้ที่หาดอกคันแนวนี้นะ
ล้างลำใจ
ร้านเช้านี่มันสิขากู
เนาะ
ยินบ่ซุย
ติ โพดได้
บ่ได้ผัวผู้ที่หาคันเอาโพลีดอนไปน่ะเขาสิไปล้างใส่แล้วก็ติดเสื้อตายบัด
เวลาลำใจ
ยัง ยังป้าน่ะก็แปลกอยู่
ป้าแนะนำนะให้
แขวป้าบ่ได้เป็นหยังได
เออแถวสะอาดงามอยู่แถว
ยินบ่
แค่นั้นไปได้กี่แพงจนส่องเบิ่งพิสูจน์เนี่ยอ่าดูสัตว์อ่าอ่าบ่เห็นมีหินปูนนะป้า
เออน่ะหินปูนกับบ่มีเนาะ
หินปูนบ่มีหักเหม็น
นี่เอื้อยว่าป้า
หัก เอฟ ซี แนะนำว่าอย่ามันเป็นน้ำเหงือกล่ะไปมาหาหมอพันธุ์
เออนี่ยันเหงือกข้างในนี่
หมออยู่ห้องหมอก็มีเอื้อยพวกปากพวกตาพวกหูมีเบิดอยู่ห้องหมอแข็ง
ยันมีเกี่ยวกันอยู่
ไปโลดคันแนวนี้นะคันเอาพวกเอ้ยคันสิทิมไม่ไหว
เห็นเบี้ยไม่เมื่อยว่าเอามาเท้ามาก่อนเนี่ยเท้า
หอมและขโมยป้ามด
มันเมื่อยมันได้สะโอ้ย
ป้าฮะก็มากินที่โน่นแห่งดีแล้วนี่ท้องขึ้นนะแห่งกินขนาด
แต่ว่าป้าถ่ายคลิปอยู่แล้วอะไรคือกินปลาเมาอีก
มันเกินไปแพงหาเนี่ยมาแกะทำแม่
แกยังเขาบอกให้ไปหาหมอแนะนำไปหาหมอผบบ
หมอไรให้ไปนะ
กับหมอหงหมอแข็งยังวะ
บ่ห้องหมอแข้งกับห้องหมอนพวกแขวได้ทางลงหาน้ำนั่น
อืม มันบ่
บัดป้าบ่ได้เป็นแขวมันบ่ได้เกี่ยวกับแขว
มันแขวมันเลยเป็นพี่ยันเหงือก
ของแขวดีเบิดอีหยังดีเบิด
แป้เข้าแป้เข้าส่องหาเข้าส่องกล้อง
ต้องกวดนี่กวดเกี่ยวกับ
ไปห้องหมอแข็งยังวะไปเข่าอันซ่องปากปากข่อยเหม็นว่านั่นนี่โลด
อ้อ ปากคอยมิ้นมีกลิ่นว่าสิเนาะ
เออเว้าน้ำไผ่กะจนเขาจนไงเงือบ
ว่าแบบนี้เนาะ
<laughs> เออ
เขาผู้ปากกันใส่ฟันอุดอีหยังเขายังบ่กินเท่าป้า
นั่นแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ย อันคันแม่นอัน
โอ้ยมื้อนี้ต้องไปซื้อแล้วล่างสารพิษใส่อีแพง
ฟัง ป้าเมาน่ะบ่เสือบ่เสือสาวแพง
ขวดตัวได้ก็
บัดนี้ห่วยมาเจอสองปากสามปาก หุ่มเว้าเพิ่นบาดนี้
อีหยังก็แนวล่าง
อันนั้นคอลพิวล่างนะคอลพิวล่างสั้นผิดออกแต่ลำไส้นะ
เออ เออ
สองแสนปลาย
โอ้เดี๋ยวไปซื้อเอาน่ะแหละมาล่างป้าว่ะ
ป้าถ่ายยากป้ายังไปซื้อ เพิ่นตีปากเหม็นยังบ่น่ะ
แม่นมันสิล่างแถวลำคอลงน่ะ มันสารพิษตกล่าง
ซื้อมาล่างโลด
ฮะมันบ่ได้เป็นน้ำแขวน้ำปากยังว่ะ ป้าว่ามันเป็นออกข้างในลำคอลำไส้
เว้ามาแล้วมันเหม็นจักมันเหม็นน้ำหยัง
อืม แขวป้าบ่ได้เป็นหยัง
มื้อนะ
ปากเปิดกับแป้งเบิด
เอื้อยเอื้อยว่าเหม็นแห้งเจ้าอ้าปากดูเฮาสิส่องมึงหินปูนเจ้านี่หินปูนน่ะบ่มีต่อเฮาซับ ของเฮาแขวดัดฟันมันก็มีหินปูนแน่
โอ้ยปากบ่ได้เป็นอีสังเออขั้นปากเขาเจ็บเขายังก็ว่า
ตัวเขาว่ากินยาล้างลำไส้นะบ่
นั่นแล้วตอนน่ะป้าก็เคยกินมันมันมันบ่ได้กินแห้ง
อ้าวบ่เว้าลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องสาวแพงก็สิเดินทางก่อนเนาะ
กินคอลลาฟิลได้ตอนน่ะ
เดินทางไปอันเข้าเมืองก่อน
อีหลาย มันได้ร้านแต่ผู้หนึ่ง
ฮะ
ร้านก็งามเลยผู้หนึ่ง
หอม
โอ้ยก็คือบาที่แล้วจะว่าเขาใหม่ป้ามันยังว่า
อ๋อ ขนาดคือกันแล้วก็ถามว่าเหม็นอยู่ว่าปากอันนี้แพงว่าเหม็น
พี่น้องเป็นหลักฐานพี่น้องเอ้ยจะว่า
นี่เกิดบ่เหม็น
สาวแพงว่าสิ
เขาสิเว้าแล้วแหละบ่แม่นสิ
สาวแพงนี่ให้เป็นหลักฐานพี่น้องบ่าวมิง
อย่าทำบ่ดิ
บ่าวมิงตอนมาจีบน้องบูมนี่มาคู่มือได้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อบัดบัดสมหวังกับน้องบูมเดี๋ยวสิอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะสิอยู่น้ำน้องบูมอยู่บ่เนาะ คัดเจิดไปทางใหม่นี่เป็นหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อ แม่สิจัดการเบิ่งเบิ่งว่ามันไปหยังก็ได้ก็เด้อ
ที่ไม่มากบ่